ก็ option option
อ๋อ option ยืด
option
ยืดออกมาได้ล้างแถวนี้ได้สะดวก
ใช่ไอ้ที่บ้านก็ให้มาไม่มีเราขอเพิ่ม
นะ อืม เออเราขอเพิ่มขอเพิ่มอันนี้ก็เสียตังค์เพิ่มอีก
ขอเพิ่ม เสียตังค์เพิ่ม
อืม
เสียตังค์เพิ่ม
สวัสดีค่ะ ช่องป้าทัย Japan นะคะ วันนี้ป้าไทยก็จะมารีวิวบ้านญี่ปุ่นเป็นบ้านของเพื่อนรุ่นพี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเลยค่ะ ตอนพี่เขาเปิดประตูก็มีการตกใจนิดนึงค่ะ ป้าไทยก็ไม่รู้ว่าพี่เขาตกใจอะไรนะคะ บ้านญี่ปุ่นเขาจะสร้างแบบว่าพอเปิดประตูเข้ามาเขาก็จะยกขึ้นสูงเป็นประมาณเท่าขั้นบันไดขั้นหนึ่งค่ะ เพื่อที่จะได้วางรองเท้าข้างล่างเวลาเราใส่รองเท้าก็เราก็ได้นั่งใส่ได้นะคะ แล้วด้านบนก็จะวางรองเท้าสลิปปาสำหรับใส่อยู่ในบ้านค่ะ ด้านขวามือนี่ก็จะเป็นตู้รองเท้าข้างบนนี้ก็จะเป็นที่วางของโชว์ได้ค่ะ เนี่ยด้านล่างนี่ก็จะเป็นตู้รองเท้านะคะ ตู้รองเท้าของญี่ปุ่นเนี่ยจะกว้างมากเลยค่ะเพื่อนๆเอ่อจะมีทั้งด้านข้างนี้ด้วยแล้วข้างบนนี่ก็จะเป็นตู้รองเท้าทั้งหมดนะคะ เอ่อคนญี่ปุ่นจะมีรองเท้าเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆ บ้านป้าไทยก็คล้ายๆบ้านพี่อ้อยนี่แหละค่ะ รองเท้าเยอะมากค่ะ มันก็จะมีทั้งรองเท้าหน้าหนาว รองเท้าหน้าร้อนและรองเท้าใส่เวลาหิมะตกค่ะ เดี๋ยววันนี้ป้าไทยจะให้พี่อ้อยเจ้าของบ้านเขาอธิบายเองนะคะ เป็นบ้านยังไงนะ
เป็นไอ้นี่เปิดแอร์จะเปิดแอร์ตัวเดียวเพื่อที่จะคุมอากาศ
อ่า อ่า
อากาศที่ เอาอากาศข้างนอกเข้ามาแล้วก็ถ่ายเทอากาศข้างในบ้านออกไป
เออ จ้ะเพื่อที่ไม่ให้ห้องมันอับอะเนาะ
ไม่ให้ห้องมันอับแล้วก็ปรับอุณหภูมิด้วยให้ห้องมันอุณหภูมิมันเสมอกันหมด
อืม เออ เออ
เพราะฉะนั้นก็เลยจะมีเครื่องเนี้ยทุกทุกที่เลย จะมีไอ้ตัวเนี้ย
ตัวนี้เฉพาะตัวฟอกอากาศเนาะ
ใช่ใช่ตัวที่แบบว่าดูดอากาศเข้าแล้วก็ดูดอากาศออกแล้วที่พื้นก็มี
เออ ตัวฟอกอากาศ ดูดอากาศเนาะ
อืมมันเป็นทั้งแบบว่าดูดเข้าแล้วก็ดูดออกอ่ะ
บ้าน บ้านหนูไม่มี ตรงนี้ก็จะเป็นประตูเลื่อนได้สองบานเนาะ เลื่อนไปเลื่อนมาได้ ก่อนนี้ก็เป็นหน้าต่างเปิดรับลมได้ เพื่อนๆลองสังเกตดูนะคะ บ้านญี่ปุ่นเนี่ยก็จะใช้ทุกซอกทุกมุมเป็นประโยชน์มากเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ตั้งโชว์ของเนาะ บ้านญี่ปุ่นเขาก็จะทำแปลนไว้ตามลักษณะตามกฎหมายของเขาค่ะ แต่ว่าข้างในนี่เราสามารถเปลี่ยนได้เป็นบางจุดนะ แต่ว่าเราจะต้องเพิ่มเงินเองค่ะ อย่างจุดนี้พี่อ้อยเขาก็คิดเองนะคะ แต่ก็เอ่อต้องเพิ่มเงินอีกค่ะ แม้แต่ตัวบ้านเนี่ยพี่อ้อยเขาก็จะทำเป็นตู้เสื้อผ้าไว้เก็บเสื้อผ้า อันนี้ก็จะเป็นความคิดของพี่อ้อยเขาค่ะ บ้านพี่เขาก็จะเป็นเนื้อที่ยาวๆนะคะ เขาก็จะทำบ้านตามสภาพพื้นที่ค่ะ ก็จะทำทรงยาวๆค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บถ้วยจานที่คล้ายๆลิ้นชักดึงข้าวออกได้ค่ะ บ้านเราเขาก็จะทำที่เก็บของไว้ที่ล้างจานเขาเรียกซิงค์หรือเปล่าคะ แต่ว่าที่ญี่ปุ่นเขาก็จะทำดีค่ะ เขาก็จะทำเป็นชั้นๆดึงออกดึงข้าวได้เลยค่ะเอาขึ้นได้ก็สะดวกดีนะเราไม่ต้องปีน
เอาลง อ่า แต่ก็ให้มาตัวเดียว
อืม
อยากได้หลายๆตัวก็เสียเงินเพิ่ม
อืมเอาเสียเงินเพิ่ม
<laughs>
อยากได้หลายตัวเสียเงินเพิ่ม ระบบแก๊สเนาะสามหัว
แก๊ส
มีที่ย่างปลาด้วย ญี่ปุ่นชอบกินปลาย่างปลา
ไก่ย่าง
ปลาย่าง ของหนูใช้ไม่ได้แล้วเนี่ย พังแล้ว
อืม เอาได้
อันนี้อะไรอะพี่อ้อย
อันนี้ที่เปิดน้ำ
อ๋อ
น้ำร้อนน้ำเย็น
ปรับน้ำได้
อันนี้สิเนาะ อืมมีเสียงด้วย
อันนี้อ๋อสี่สิบองศา
สี่สิบองศาก็น้ำร้อนก็จะออก
อืม
น้ำร้อนก็จะออก
น้ำร้อนเราก็ปรับตรงนี้ได้อีกทีนึงเนาะ
อ่าได้ หมุนนะฮะ
อืม
อย่างนี้ได้ น้ำธรรมดาได้
อืม
น้ำร้อนมันก็น้ำเย็น
อืม
หมุน
มันก็จะปรับตรงนั้นได้เนาะ
ค่ะ
อืม จะมีปุ่มสีแดงสีเขียวเนาะระดับเนาะ
ปุ่มสีแดง ค่ะ ก็ option option
อ๋อ option ยืด
option
ยืดออกมาได้ ล้างแถวนี้ได้สะดวก
ใช่ไอ้ที่บ้านก็ให้มาไม่มีเราขอเพิ่ม
นะ อืม เออเราขอเพิ่มขอเพิ่มอันนี้ก็เสียตังค์เพิ่มอีก
ขอเพิ่ม เสียตังค์เพิ่ม
อืม
เสียตังค์เพิ่ม
อืม
แพงหน่อย
อันนี้ก็เก็บถ้วยเก็บจานได้
เก็บถ้วยเก็บจานอันนี้ก็ขอเพิ่ม
ตอนนี้ยังโล่ง อันนี้ก็ขอเพิ่มเหมือนกัน
ขอเพิ่ม
อืม
ขอเพิ่มอันนี้
ขอเพิ่มก็เสียตังค์เพิ่มอีกเนาะ
เดี๋ยวตั้งเพิ่ม อันนี้ทำ ของ
อ๋อ นี่ที่เก็บของ
ทำที่เก็บของ
อืม
ที่เก็บของพวกเครื่องครัวต่างๆนี่
อืม
กด
อ๋อ กดก็ก็จะค่อยๆออกมา
ถ้ากดก็ ก็ก็ออกมาใช่เก็บของ
เป็นที่ อืม
นึกเก็บของได้เยอะ
อืม
ไม่เยอะพอสมควร
ใช่อืม
ช่างคิด
ครัวเขาก็กว้างอยู่นะ
กว้าง
ครัวกว้าง
เอ่อพี่อยากได้ครัวกว้างๆก็เลยออกแบบให้ครัวแบบกว้างมาก
อืม อืมกว้างๆไปเลยเนาะ
กว้าง เพราะ เวลาเราทำอะไรเนี่ยบางทีคนเดินมาข้างหลัง
อืม ใช่ใช่มันเบียดกันไง
แต่กว้างยังไงก็ส่วนใหญ่จะไซส์นี้
อืม
ไซส์สองเมตรยี่สิบห้า
อืมกว้างกว่าบ้านหนูบ้านหนู
กว้าง ออกง่ายเปิด แต่ขัดเตกุจิ
อืม เอา ลงข้าวหลังบ้านก็ได้นะ
บ้านก็ได้ก็เดินออกเอาขยะไปทิ้ง
อืม
บ้านสมัยใหม่สไตล์ญี่ปุ่นตอนนี้ส่วนใหญ่จะเปิดประตูบ้านมาก็จะเจอห้องน้ำอยู่บริเวณ
อืม จ้ะ จ้ะ
บริเวณหน้าบ้านจะไม่เข้ามาในตัวบ้านเพราะว่า
อืม
ป้องกันเสียงในห้องน้ำไม่ให้มาในตัวไม่ให้มารบกวนในตัวบ้าน
อืม อืม
แต่ทีนี้บ้านเนี้ย สามีไม่ชอบห้องน้ำที่อยู่ ตรงติดกับหน้าบ้านเพราะว่าเปิดประตูหน้าบ้านมาแล้วก็จะเห็นห้องน้ำเลยเขาไม่ชอบ
อ่า เอา
ก็เลยเอาห้องน้ำมาไว้ ด้านในบ้าน
ด้านในบ้าน
ทีนี้ ที่รับแขกมันจะมองเห็น
ห้องน้ำอ่า
ห้องน้ำก็เลยทำที่เก็บเสื้อผ้ากั้น
อืม
กั้นตรงนี้ไม่ให้มันมองเห็น ห้องน้ำปิดบังห้องน้ำ
คือว่าปิดบังห้องน้ำไว้กัน แอบไว้
นี่คือนี่คือที่มีที่มีตรงนี้ไว้ด้วยแบบนี้
อ๋ออืมอืม
แล้วทีนี้ อนาคตข้างหน้าเหมือนทานข้าวตรงนี้แล้วห้องน้ำมันเสียงดัง
อ่า
ก็กะจะทำประตูกั้นความจริงอ่ะ
อ๋อ
ออกแบบไว้ว่าทำประตูปิดตรงนี้อีกชั้นหนึ่งเพื่อไม่ให้เสียงห้องน้ำมันออกมา
อ๋อเออ อ๋อ
ทีนี้ คนออกแบบว่าบอกว่าไม่ต้องทำก็ได้
อืม
ก็เลยทำ ไม่แน่ถ้าเกิดมันเสียงมันดังรบกวน
อ่า อืมแต่ว่าคือในอนาคตก็ทำได้
ก็อาจจะทำได้ ทำได้ออกแบบไว้ทำประตูกั้นสองชั้นเมื่อเพื่อไม่ให้เสียงมัน
อืม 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 อืม
ลอดเข้ามาได้
อืม
มันถึงมันจะแคบหน่อย
คนญี่ปุ่นเขาก็คิดแบบละเอียดมากเลยนะ
คิดใช่คิดคิดคิดละเอียดในเรื่องเสียงรบกวนเรื่อง
อืม ใช่คิดแบบว่า คิดละเอียด อืมอืม
รบกวนคนอื่นนะคนญี่ปุ่นเขาอ่าคนญี่ปุ่นเขาจะคิดมากเยอะ
ส่วนตัวนะอืมใช่ใช่ อืม อืม
ปิด
อันนี้ปิดมีเสียงให้ดูด้วย
อันนี้มันเชื่อมต่อกับโอฟุโร
อืม อ๋อเชื่อมเออเออเหมือนบ้านหนูเลย
เชื่อมต่อกับโอฟุโร
อืมนี่ก็จะเป็นโอฟุโร อันนี้ก็ไว้ของสบงสบู่
อ่าอ่า อ่างล้างหน้าล้างมือ
อ่างล้างหน้าล้างมืออันนี้ก็จะเป็นน้ำร้อนน้ำเย็นอันนี้อะไรอะพี่อ้อย
เป็นน้ำร้อนน้ำเย็น
อันอันนี้คืออะไร
ใช่ ปุ่มอันนี้ก็คือตัวนี้
อ๋อทิ้งน้ำแบบว่าทิ้งน้ำเออ
อ่า กดน้ำทิ้งเก็บน้ำ
อ๋อ อันนี้อะ
รุ่นนี้อันนี้น้ำร้อนอันนี้น้ำเย็น
อ๋อ อ๋อนี่รุ่นใหม่เนาะ
รุ่นใหม่รุ่นใหม่ ก็
โอ้ยืดได้อีกด้วย
ยืดได้ ยืดได้
เข้าท่านะเดี๋ยวนี้มันก็เปลี่ยนไปเยอะนะจากสิบปีที่แล้วอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ ใช่
อันนี้ก็จะเป็นไว้ของพวกแชมพูยาสระผมอะไรพวกนี้เนาะ
อ่าเท่า
ขอเปิดดูหน่อยนะ
เต็ม เต็ม
เอาเต็ม <laughs> เต็มพิกัด
เต็มพิกัดยังไม่ได้จัด
อืม
ยังไม่ได้จัด
อืม อืม
ก็
อืม
เป็นสองลิ้นชัก
ญี่ปุ่นนี่ก็จะเอาทุกมุมเลยอะนะ
ใช่ใช่พยายามใช้พื้นที่ให้
ให้ให้มีประโยชน์ที่สุดอืม
ใช้สอยให้อ่าใช่ให้มีประโยชน์ที่สุดในนี้ห้องน้ำห้องน้ำ
อืม อุฟุโรอืม
โอฟูโรนี้ บอกเขาว่าไม่เอา ไม่เอากระจกเพราะว่าขี้เกียจทำความสะอาด
อืม อ๋อใช่แล้วแล้ว
มันทำความสะอาดยาก แล้วก็ไม่ได้ใช้
แล้วต่อไปกระจกมันก็จะเป็นไอ้นี่ไงขาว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 เวลามันจะ
เวฟ้าใช่ ก็เลยว่าไม่เอาเขามีให้แต่ไม่เอาไม่เอาเอง
อืม อืมเออได้ไม่ได้ใช้หรอกเอาก็
อืม ได้
เออแล้วก็อุฟุโรมีที่นั่งด้วยนะที่นั่งพักเนี่ยเป็นขั้นอ่ะขั้นบันได
มี อ่าอันนี้แล้วแต่ อ่าแล้วแต่
อืมบ้านหนูไม่มีแต่แบบนี้มันจะสะดวกไง
แล้วแต่ สะดวกไอไอสะดวกตรงที่เราจะลุกนั่ง
เออใช่ใช่
เราจะลุกนั่งเราก็เอาขาพิงนี้แล้วก็
แล้วก็อืมใช่ใช่ ก็มีที่จับด้วยอืมเวลาลุกก่อนลุกอืม
ลุกนั่งง่าย อืมเพราะว่าอายุเยอะแล้ว ลุกไม่ขึ้น
แล้วก็อุฟุโรเขาก็จะมีหน้าต่างให้ทุกบ้านนะเวลาแสงมันเข้า
เออหน้าต่างก็ option นะ
เหรออืม
ใช่ใช่ หน้าต่างจะ option
อืม
แล้วประตูตัวนี้ เปิดเลื่อนอย่างนี้ก็ option เหมือนกัน
อ่าเหรอ
ปกติมันจะเป็นพับพับครึ่ง
อ๋อเออบ้านหนูพับเออใช่
พับครึ่งอันนี้ที่ที่เอาประตูแบบนี้เพราะเผื่อว่าอายุเยอะแล้ว
เออ
อายุเยอะแล้วเดินเข้าเดินออกสบาย
ทำ ตอนตอนบ้านหนูทำไม่มีนะไม่มีแบบนี้
เขาจะมีเขาจะมีหนังสือมา
เหรอเออไม่มีไม่เห็นมีให้เลือก
คือ คือพี่อ่ะจะดูไปก่อนแล้วเราไปบอกเขาว่าเราอยากได้อย่างนี้อย่างนี้นะแล้วเขาก็จะเขาก็จะบอกมาเท่าไหร่
อ๋อ อ๋อ เหรออืม
เออ แต่ในที่แบบที่เขาให้มาน่ะไม่มี
อ๋อ
เออ ทุกอย่างที่เป็น option เนี่ย จะศึกษาไปก่อน
แบบ แบบนี้ดีแบบนี้แหละจะทำความสะอาดง่าย
อ่า อ่าแล้วแล้ว
เวลาอืม
ไม่รู้อีกยี่ห้อนี้พื้นมันไม่เป็นยางด้วยดีด้วย
เออ บ้านหนูเป็นยางมันจะไม่ดีไม่ดีอืม
เออ พื้นไม่เป็นยางดีด้วย
อืม
อืม ถ้าพื้นยางแล้วมันจะเป็นลา
พื้น เป็นลาใช่พื้นทำความสะอาดง่าย
ขึ้นลาง่าย อืม
อันนี้ก็มีช่องลมอีกเนาะให้อากาศมันเข้า
ใช่ใช่ใช่ ระบายอ่าลมจากข้างล่าง
อันนี้ก็มีรูเก็บของเนาะ
อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ที่เก็บของ
อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ที่เก็บของเหรอ
เป็นไอ้ที่เขา
อ๋อ
เอาไป
เออเข้า
เวลาซ่อม
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
อ่าเวลาซ่อมน้ำ
บ้านหนูเก็บของเต็มเลยของที่ไม่ใช้เออ
ระบบอะไร เอาเหรอ เอา
ลืมไปนึกว่าเป็นรูเก็บของมันไม่ใช่เหมือนกันแหละ
อ่า อ่า อันนี้ไว้ตรงนี้ก็คือ
อืม อืม
จะลงไปซ่อม
อืม
ก็มันจะมีที่
อ่ะ
คือบ้านนี้เน้นที่เก็บของ
เออพี่พี่อ้อยเปิดนั้นหน่อย
เน้นที่เก็บของอันนี้ที่เก็บของใต้บันไดใต้ใต้บันไดพยายามใช้พื้นที่ให้เต็มที่
อันนี้อันนี้คืออะไร อ๋อใต้บันได เออใช่ ใต้บันไดก็มีที่เก็บของด้วย มีประตูด้วย เออดีอ่ะ
บ้านนี้เน้น
อืม
เน้นที่เก็บของ
ใช่ใช่ อันนี้เราก็สั่งเอง สั่งทำเอง
อ่าส่วนใหญ่เขาเขาจะมีไว้ให้
มีไว้แต่ว่าเขามีไม่มีประตูด้วยว่าไง หรือมีตั้งแต่แรกเลย
มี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  มีมีแต่แรก
อ๋อ
มีแต่แรกแต่อันนี้อันนี้อันนี้สั่ง
อันนี้คืออะไร
สั่งที่เก็บของเหมือนกัน
ที่เก็บของเหมือนกันอ๋อ
เวลาเวลาเข้าบ้านมากระปุกกระเป๋าแล้วก็
อ๋อ อ๋อ
เสื้อคลุมเสื้อโค้ทแขวนตรงนี้
อ๋ออืม
ไม่ต้องขึ้นข้างบน
อ๋ออืม
เวลาจะออกจากบ้านก็เอาตรงนี้
อ๋อ สบายอ่ะ
กระปุกกระเป๋า
อืม สะดวก
ในสไตล์บ้านญี่ปุ่นนี่เปิดประตูบ้านมาเจอห้องน้ำส่วนใหญ่จะเจอห้องน้ำ
อืม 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 ใช่
อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกห้องกินข้าว
อันนี้อันนี้ห้องน้ำอยู่ตรงไหน
ห้องน้ำอยู่นี่ค่ะ
อ๋อ
ห้องน้ำอยู่นี่ห้องน้ำก็จะเป็นประตูประตูแบบนี้
อ๋อ แอบอยู่เมื่อกี้ <laughs> ไม่เห็น
ที่ที่ประตูแบบนี้เพราะว่าเผื่ออายุเยอะ
เออ อืม
แล้วไม่ต้องเวลาจะเข้าห้องน้ำไม่ต้องเปิดอย่างนี้แล้วก็หนีอ่ะไม่ต้องเปิดเข้าเปิดออกเปิดอย่างนี้แล้วก็
อืมอืมเออ เออ สะดวกอ่ะ
รถเข็นเข้าไปได้เลย
แล้วแล้วประตูก็ไม่เกะกะด้วย เก็บได้
อ่าใช่
เนี่ยมีที่ล้าง
เออ
เรียบร้อย
อันนี้ก็ option เหมือนกันไอ้ที่ไม่เป็น
อืม
option มันจะมีไอ้ที่ตัวตัวกดตรงนี้อยู่นี่เพราะว่าแล้วมันจะเปลืองที่เวลาเวลาเวลาไม่สบายแล้วแบบสองคนหามเนี่ยมันจะเข้าไม่ได้มันจะเกะกะ
อืมอืม เออ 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 เขาก็
ก็เลยเปลี่ยนแบบนี้
อืม คิด คิดยาวไปถึงนู่นเหมือนกันเนาะ
อ่าพี่อะนะ
อืม อืมพี่อ้อยก็รอบคอบอะนะอืม
เพราะว่าอายุเยอะแล้ว พี่อายุเยอะแล้ว
ก็ต้องหาประสบการณ์ใช่ป่ะ
ใช่
มีประสบการณ์
เคยเคยเคยล้มข้างหนึ่งไงแฟนพี่อะแล้วหิ้วปีกสองคนแล้วโอ้เข้าไม่ได้แล้วแบบ
เออ อืม อืมอืม อืม
เอถ้าบ้านบ้านหลังนู้นมันเป็นประตูเข้าอย่างนี้ไหม
อืมจ้ะจ้ะจ้ะ
มันไม่ไม่เข้าข้างๆอ่ะมันเข้าไม่ได้
อืม อืม
อันนี้เข้าข้างๆเนี่ยมันมันเข้าได้
เออ อืม สำหรับคลิปนี้ป้าไทยก็ขอจบลงเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวป้าไทยจะพาขึ้นไปดูชั้นสองในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ